โอเค นั่นก็อย่า อี พี สามนะ ปีอ่า Hmoob Lub Neej Channel นะ nhớ rằng cái chồng mong sọt lại nữa nó của cháu rau tao đi à ít việcเลยอีอาทิตย์เลยนะเออจุใจเจ้าป่วยลงเจ้าป่วยเจ้านะเจ้าป่วยกูไปกูไหลลูกแสงเลยเนาะใช่ไหมใส่เจ้าแสงเจ้าก็ฟ้าธรรมดาเลยนะอ่ามูป่วยเจ้าจะหูใช่ไหมโอ้ต้องนอนเตาอีอาทิตย์เลยเจ้าลงเจ้าป่วยนะเจ้าป่วยเจ้าเจ้าเจ้าหาเตานอปุ๋ยสาหารเสริมเนาะผลิตโตกะกะเพิ่มสารอาหารเข้าไปอ่ะเชียร์สารอาหารเสริมเพิ่มสารอาหารเข้าไปเจ้าก็เจ้าตอนนอกกันรอบแรกก็เดี๋ยวเจ้าปุ๋ยเนาะนะเจ้าปุ๋ยเนาะสูตรอ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์น่ะเลขตัวแรกยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเร่งใบนะเร่งใบโอเคมาจะปิ้งจะมีสุดแล้วเซ่กูเจ้าเนอะnó nó từ số tao tệ ha tổ đi nó sư mình sẽ tao nữa mình chỉ chanh là mà mạng xe nè này cho ít tàu tệ tệ lại bao cho chứ cho nó nè tao ở bên nó nó mình chỉ cú cú là giờ chủ tao lột đi rong sò chứ là à nó nó nằm on lột lại nó nó cho bụi là chỉ lên lột nè tao cho con như khó cho bụi mà mang dạng cho dùng lột nó tệ à bụi như dạng sai khlau nè chủ tao y nông hay mà lý tăng lúa nè cho bụi với của ở bên làng cháu của sai cái lấy nó y nông cháu lại thì cậu lại thì nè bao chi làng thế nèตัวน้องเตัวอัปเดตโจไม่สุดเราเสียแต่อ่าโอเจ้าเนาะไล่อีอาทิตย์อยู่สู่เจ้าป่วยลีโน่เนอะ ปุ๋ยกูมเอาไปสูตรนะแล้วก็ไปเลยอย่างเลยไปมองซื้อๆมาไปซื้อสูตรอ่าปุ๋ยน้ำตาลแล้วปุ๋ยตากระต่าย ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์หรอเพราะสูตรโน้นคืออ่ามีความเข้มข้น ที่สวนดาว ร้องเจ้าเจ้าเจ๋งมาหมอหลับที่อี เจ้าเจ๋งมีมีหรือเนาะมาร้องเจ้าอย่าเจ้าสูตรดาวดาวนะมาเลยเจ้าใจใจนะอย่าเจ้าดาวปุ๋ยกูเข้มข้นดาวแต่ปุ๋ยกูตู่เจ้าฮะ ที่เราเจ้ากูตัวฮะ ให้วิธีเจ้าเรา อ่าพวกแต่ ซอเจ้าหมูอ่าเจ้าหูเจ้าหอเปล่าเลยจู่เจ้าเหมือนจะเป็นได้เป็นได้เนาะนะ มันจะ做平地平地ซอเจ้าเจ้าหูเต็มเต็มนะ แต่แต่ปุ๋ยมูเจ้าตู่ตัวแต่ฮะ ปุ๋ยจื้อเจ้าเลยเหรอวะ
啊？
ก็ได้ปุ๋ยจื้อเจ้าปุ๋ยแตง
老妹了呢？มาใส่หนึ่งมาใส่เดี๋ยวมึงจะซื้อมาใส่กัน
ไอ้ไม่ไม่บ่เต้าเจ้าอ่ะต่อ
ตาเจ้าสุดเจ้า
ก็แต่อ่ามุ้ยแสงนี่หรอ มุ้ย
ใส่แต่ว่า
ใช้แสงเนี่ยมุ้ยแสงเลยมันเลย
จะอะไรอยู่
จะก็มุงซื้อไหม พวกจื้อเจ้า
ปอปอ
โอ้สันชอดาจื้อไล่ไอ้จื้อแสงจื้อเจ้านะยัง เจ้าเขาว่า
啊，
都有เจ้า有เจ้าเลยเหรอฮะ
冰刀，冰刀。这个那个，这个是上到木去，来钱来钱，都被
อืม ปกติไม่โอไม่จออ๋อรอบเราไปหรอ
ไปหลอดตลอดเลย
สามรอบฮะ
来钱
อืม
到到到，
อืม Cho ta tan thì số mang thì ăn buổi chứ số mông thứ liền nè gang nhau khó chứ cháu bảo trang là buổi à mình nhau khó chứ giờ tới sở trong thì một cái gửi lại ha. Ok thì E P สาม ตัวอัปเดตบอกเลยเนาะซิเนอะไอ้มันนี่ ส่วนตัว E P สี่ เสียอยู่ต้องซื้อต่อไป